สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BEN Channel นะฮะ วันนี้เป็นก็จะพาทุกคนมาเรียวๆนะฮะคนจะพาทุกคนมา ปลูกต้นไม้ <laughs> แต่ว่าเราก็ปลูกนานแล้วแหละ เราก็เลยจะมาดูต้นไม้ดูสิ ไม่รู้เช็ดคลิปอย่างลง ก็เลยพามาเห็น ตามติดชีวิตตอนบ่ายอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นสวนปลาสวนปลาอันนี้ก็จะเป็นคอกปลาเอ้ยบอแมนอันนี้ก็จะเป็นสระปลา <laughs> สระปลานิล แต่ว่าบ่อโครงการของเบนเลี้ยงอยู่นู่น กะลีเท้า เจ้าอย่างมาใส่มันเนี่ย ทุกคนเราเห็นกะหรี่น้อยบอแมนตัวของฉัน ฉันเอามาติดก่อนแหม บอฉันเป็นคนปลูก บอแมนของฉันฉัน ของฉันจะใส่แบบที่เนี่ยนะ แล้วของฉันจะใส่แบบที่เนี่ยทุกคนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เพื่อนเขาแย่งต้นไม้ของเรา ขี่กันไล่หลายขี่งัวมึงเสียอาหาร ฉันนะ ฉันถ่ายคลิปเป็นหลักฐานอยู่เด้ นี่นางนี่ญาติต้นไม้สัน ใส่ต้นใด
อันนั้นก็อันนั้นนะที่ให้ไปปักนะนั่นแหละ
เอาสาวเธออย่างอยู่พวน ไปตายอย่างอยู่พวน เขาสิดูต้นน้อยมากเลยอ่ะ ต้นไม้แม่โอ้ย แต่อีตัวนางเดี๋ยวเราเป็นจะไป นี่ทุกคนตอนนี้เราก็จะเอาหญ้าใส่ นี่เอาหญ้าปกคลุมน้องต้นไม้ อันนี้ต้นไม้ของเบน บ่รู้ของผู้ใดบุแต่ว่าเป็นปลูกฟ้าปลูกแถวๆนี่แหละ เราซื้อไม่กะ ต้นไม้มันกะเสียหรือมันอาจจะต้นน้อยประมาณนี้ไหม โอ้ย มันตั้งโทรศัพท์ไปสู่กับอีตูนแท้ ได้บ่ โอ้ยหญ้าเต็มอยู่ นี่ บ่เห็นเลย สามันเถอะ นี่ ใส่ไว้จังซี่แล้วก็เอาขี้งัวมาใส่เดี๋ยวเป็นภาพแบบขี้งัวกันทุกคน ยังไงเนี่ย
ที่ออกอะมดอ่ะ อีเบนกำลังต่อสู้กับมดดำ
ยาขี้งัว
กระคิง
โอ้ยยายหมดแม่
อือ กะละเบนสู้สู้
อ่ะ
อ้าว
อ้าวมันยังมีอีกอันนึงบ่ โอ้ยสวยเฮ็ดบาป เฮ็ดบาปข่อยคักยาย แต่ตัวของเจ้าข่อยเทใส่เหมือนเลย
บ่ละตายพอดี
เออนี่เดี๋ยวมันก็ได้อยู่เออทำไมล่ะ
เอ อได้ละเออ thank you thank you
สั่งให้ข่อยก่อนเอามา
เก่งมาก เออที่
เดี๋ยวเนี่ยก่อนนะ
ใส่นี่น้ำก่อน
ทุกคนดูขี้สิ มึงต้องตายมึงต้องตาย เออหวานหวานน้ำตาลเปรี้ยว
เอาคนละต้นบอกเขาน่ะ
เออ คิดยังไงแท้ได้เอาแต่ต้นมัน
ใส่ระบอกของไปนะ
ทุกคนมดเยอะมาก เออสีต้นน้อยๆ อีตัวน้อยๆสิตายปะเนี่ย คือว่ามดเยอะมากทุกคนดูสิมดนะ ทุกคนเบนก็ได้ ให้ปุ๋ย ต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะไปแห่ตักน้ำแล้วทุกคนเบนก็จะเอาน้ำไปใส่ให้อาหารปลาเอ้ยปอแมนให้อาหารต้นไม้ เออ เดี๋ยวไปพาทุกคนมาให้น้ำ ผู้ใดให้น้ำมาเป็นคนละโปรดระวัง นี่ โอ้ย ช่วงไหนวะ เอ๊ะ นี่ นี่ เห็นไหม เอ๊ะ เมื่อย ปลูกต้นไม้ต้นเดียวก็เมื่อยเมื่อย นี่เราเรียนเกษตร เรียนเกษตรบอลลอยเรียนเกษตร นี่ เต็มแล้วว่าขวดกับตะอีโตนให้ ไปเข้าไปใส่ต้นไม้กันแล้วทุกคน เมื่อยตอนนี้เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเขียนซื้อก็เสร็จแล้วไปสู้ๆปลูกต้นไม้ของเราสองต้นโดดอย่าโดดอย่าซ่าอย่าซ่า อย่าซ่าอย่าซ่า นี่คอน เขาก็จะท้าบริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังว่าไป ว่าน้ำไหลที่เมิด นี่ต้นใหญ่ต้องได้ใส่หลายๆ นี่ กินน้ำด้วยลูกสาวแม่ จะได้เติบโต ตัวใหญ่เป็นผู้เป็นคนเป็นเจ้าเป็นนายคน ต้นไม้เด้บ่เป็นอันนั้น เอาละฮะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ปลูกต้นไม้ที่เรียบร้อยได้เบิ่งต้นไม้ที่เรียบร้อยเพราะเขาก็ปลูกแตะโดนแล้วนะ <laughs> บ่เคยอหยังโอ้ย เขาเอิ้นว่าอีหยังวะ ความรู้ในทริคนี่ก็คือแบบว่ารู้จักปลูกต้นไม้อะไรประมาณนี้แบบรู้จักรักโลกร้อนพุ่นได้ปลูกตั้งแต่ เปิดเทอมเข้ามาใหม่ๆต้นป่านนี้ยังบ่ใหญ่จนสิปิดเทอมแล้วสู สาวเธอเฮ็ดหยังน่ะสาวดูสิแต่อีต้นครับ บอกครูเด้อบอกครูแหน่บอกว่าไม่เห็นนอกหมองตักน้ำให้นักเรียนแหน่
เอ็ดสั่ง
เฮ็ดสร้าง สร้างลิจี้ลิจี้ลิจี้อุ้ยเจ้าคือขาวแท้
เอาขาวๆอยู่แล้ว
แล้วสิพายางไปเซอร์เวย์เบิ่งต้นไม้เขาเจ้ากัน สิเป็นจั่งใด ตอนนี้เขาไปเกษตรแล้ว กะลี บ่ปากสุเขาบ่ปากนำเฮาเขาบ่นำเฮาแต่เขาสิไปตบมันไป โอ้ยหนทางไปสู่ อีพวกกะเร
โอ้ย
หนาเจ้าก็ใหญ่เหรอยายน่ากลัว
อย่าเฮ้ยเก็บไปกันหน่อย
ตอนนี้พวกเราก็มานั่งเอ็ดเปียดอยู่ที่ร้าน <laughs> ร้านนั่นก็เฮอร้านพี่เมย์เออ จะสร้างอย่างยายว่าเสือเจ้าแม่ก็มาเด่นเลย เย็ดหน้าเจ้าสุดเลยทางกระเจ้าแม่พี่จะพูดสำงาม เจ้าอ้วน
ไอ้อ้วน
<laughs> เอาไม้ได้ไปเอาไม้ได้วิว
ว้าว เออเวลกับแก้มตุ้ยนุ้ยเหรอ
เออสาวนี่คนนะบอกว่าที่นางว่าประมาทบ้านยังก็เฮอเออบ้านองนาง
ไปตรงนั้นนี่ไอ้โปรตีก่อนนะพี่ไก่